คู่ไปกับที่ แปดพัน บาทครับแดงนี่ทีมงานจากวังหินครับน้ำเงินก็
เดินทางมาถึงมวย หญิงคู่ที่ยี่สิบสองนะครับ คู่นี้ห้ายกนะครับ แปดพัน ครับไปกลับ แปดพัน แดงในขุนไกรฟ้าลิขิตมวยไทยครับ ลูกหลานจากวังหิน นี่ก็มี พระอาจารย์สมคิดนะผู้ใหญ่สุรพงษ์น้องว่าวันนี้ไม่ ทีมงานชุดใหญ่ ส่วนน้ำเงินครับน้ำเงินนี่ก็เพชรกำแพงบุญใหญ่ เก้าเก้าเก้า นี่ก็มีพี่หมวดเทิดธรรมจอมคำสิงห์ครับวันนี้นำทีมนำทัพ ผู้ที่สร้างศิรินดาครับ
เดี๋ยวดูว่าคู่นี้ครับภาคสองนะรุ่งบัวทร ดูว่าครับบอกว่าสองตัวนี้ไปก่อนนะ อ่าสองตัวนี้ไปก่อนแน่นอนครับเพชรกำแพง แต่บุญใหญ่เก้าเก้าเก้าครับ ส่วนทางด้านของเจ้าขุนไกลครับปอวังเห็นครับแผนสร้างของ ปอวังหินฟ้าลิขิตมวยไทย จบจากคู่นี้ครับชมคู่เอกคู่ที่สองครับหนุ่มเทศบาล กับทางด้านของ เพชรวันใหม่สิทธิ์ครูโจ้นะ อยู่ในสภาพที่พร้อมแล้วก็รับเกียรติจากด้าน คู่มวยที่จะต่อยวันที่สิบสี่ครับของวัดบุรมญาติไหว้พระธาตุเมืองจันทร์นะ หมูหินกับทางด้านของ เจ้ามัธยมเล็กสิทธิ์ครู ทีมงานของหนุ่มเทศบาลนะรับส่วนเกินคืนครับนะ นะนี่คือ มุมน้ำเงินก็ยอดคุณตาครับนะ ปอ ทางด้าน เจ้าเพชรกับกับเพชรอลังการสิทธิพนมทองกับเพชรกรพญาไก่เบนหมูหินเพิ่มพูนทรัพย์กับมัธยมเล็กสิทธิครูวันชัยให้เกียรติขึ้นมาบริคู่ต่อไปครับแล้วก็มีจำลองเสาวรพินกับอีกครั้งหนึ่งกับเพชรสราวุธจอนนี่มวยไทย ยอดสุริยเล็ก สิทธิ์ฝั่งทนกับทหารเอกต่อศิลาชัย เมษากล้วยสามขากับบินนำเกียรติเมืองปรางขุนสิงห์เล็กสิทธิ์พระใหญ่สนกับเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองเพราะบดีเต็มอัตราศึกครับสิบสี่เมษายนที่
เกมยกที่หนึ่งครับ
เอา อ๋อมาดูภาคสองครับแฟนๆครับ อ่าดูว่าเอาเสียบ โอ้นี่ภาคที่สองครับแฟนๆครับแดงนี่จากวังหินครับทุ่งสว่างน้ำเงินนี่อุทุมพรพิสัยครับทีมงาน บุญใหญ่เก้าเก้าเก้าโอ้โห แฟนๆมัธยมเล็ก กัตนาของหมูหินครับนี่จะชกกันวันที่สิบสี่เมษายนบุญรวมแฟนๆครับ แล้วก็รายการมวยวันที่ นายกท่านนายกวีระเนาะเอาไปหนึ่งคู่แล้ว นะ สายกวนอูกับธนเพชรกำนันสิบแปดเมษายนครับนะที่บ้านตะโกนครับ ยก ที่สองกับแฟนครับ แม่แดงนี่ประเภทเตี้ยต้อมาขามข้อเดียวครับอ่ะพี่เลี้ยงมือน้ำเงินลงด้วยพี่เลี้ยงน้ำเงิน หัวหน้าหัวหน้าลงก่อนลงนะลงล่างลงล่าง อ่าอ่าอ่าโอเคครับอ่า
เอาเกมยกสองครับ แปดพัน บาท แม่แดงนี่เตี้ยสั้นได้ส่วนหนา น้ำเงินนี่สูงยาวครับแต่บางกว่าครับ เพชรกำแพง จ่าสิบเอกอุทัยสมศรีครับ แม่วันนี้แฟนๆก็หนาตาครับ ก็อุปสรรคไฟฟ้าดับครับ แต่ยังหนาตาเหมือนเดิม แต่จะบวยชั่วคราวบ้านหนองมหาด มาโอ้ห้าทุกชัยครับ
ทีมงานนิววังจันทร์แจ้งที่สองหมื่นอ่ะ แม่ แฟนๆเอ๋ยนี่คือเอกหญิงครับแฟนๆครับ โอ้ อ่า นี่คือความสุดยอดครับ มวยไทยการศึกบุรวมน้ำใจมวยไทยการกุศลครับซ้าย ขวา โอ้ อ่า ต่อยเมดแหละเขาอยู่กันตีเมดนั่นแหละอ่ะยกที่สามมาเป็นแฟนครึ่งทางครับ แปดพันบาทครับแปดพันบาทครับอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวทีมงานชนแดนครับทีมงานชนแดน อ่าทีมงานชนแดนครับ ฝา อินนับอุ้ยเอา อย่าอย่าลุกกันมา แม่ เพชรกำแพง ได้สูงได้แล้วแข้งขวาไปขวามา ทีขวา ต่อยขวาไปเอา เพชรกำแพงตีด้วยเอาขวาขวาเพชรกำแพง ขวาคุณไกร ขวาคุณไกร ขวาง ขวางโอ้ยขวาเพชรกำแพงอ่ะแม่ถึงดีกาได้นานครับอย่างนี้ ห้ายกก็ห้ายกแปดพันบาทห้ายกแข้งขวาครับ ต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวา แม่หมัดกับแข้ง
เอา อยู่ไม่อยู่ครับตอนนี้ขุนไกรจัดหนักแล้ว เอา ต้องนับครับจ่าสิบเอกเอา
โอ้อะ
ห้องให้ละ
โอ
สู้ไหม
้ อะสู้อะ
เอาให้สู้
แข้งขวาไปเป็นกำแพง ตั้งกำแพงมาเอาตั้งแล้วก็ฟันที่ศอกขวาไปกำแพงเสียบด้วยเข่าซ้าย ขวาคุณไกร ซ้ายคุณไกร โอ้ยแฟนๆเด้อ โอ้ แม่จะมาจะมาครับเจอชุดใหญ่ๆครับโอ้ยทีมงานปอวังหินฟ้าได้กิจมวยไทย เออ กำลังสอบดีๆมาเป็นประจำเดือนแล้วว่าโอ้ยอีพอเป็นน่าเสียดายแห้งเลย อ่ะอ่ะอ่ะ เออเอาต้องมีภาคต่อไปอีกแล้วไม่ยอมเลยอย่างนี้ไม่อย่างนั้น อ่าโอเค
อ้าวหล่อนลงอีพอถึงเชือกให้หลาน ดีใจกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้ครับ
เอา
มาเลยครับ